สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาทำน้ำยาสูตรกำจัดเพลี้ยแป้งง่ายๆภายใน1นาทีนะคะ มาดูวัตถุดิบกันเลยนะคะ 1. มะนาว 1 ลูกนะคะ 2. น้ำยาล้างจาน 3. น้ำเปล่า 1 ลิตรนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีมีด มีเขียง ที่คั้นมะนาวนะคะ แล้วก็ฟอกกี้ แล้วก็มีที่คนนะคะ มาดูวิธีทำกันเลยนะคะ ผ่ามะนาวนะคะ ครึ่งลูกนะคะ ออกเป็น2ส่วน ก็ บีบใส่น้ำเปล่าเลยนะคะ ค่ะ เมื่อบีบน้ำมะนาวลงน้ำเปล่า1ลิตรแล้วนะคะ เราก็เทน้ำยาล้างจานลงไปนะคะ เพียงเล็กน้อยนะคะ หรือว่า1ช้อนชาก็ได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็คนให้เข้ากันนะคะ น้ำยาล้างจานนะคะ ทำไมเราต้องใส่น้ำยาล้างจาน เพราะว่ามันจะใช้จับใบนะคะ พอเราคนให้เข้ากันเรียบร้อยนะคะ เราก็มาเทใส่ฟอกกี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำไปฉีดเพลี้ยแป้งนะคะ เพลี้ยแป้งนะคะ ก็จะอยู่ตามใบมะละกอหรือว่าพริกนะคะ หรือว่า พืชอื่นๆที่มีเพลี้ยแป้งนะคะ สามารถใช้สูตรนี้กำจัดเพลี้ยแป้งได้เลยค่ะ ไปค่ะ ไปฉีดน้ำยากัน ค่ะ เรามาดูลักษณะเพลี้ยแป้งกันนะคะ ว่าเพลี้ยแป้งมีลักษณะอย่างไรนะคะ เพื่อนๆสังเกตเห็นไหมคะว่ามะละกอมันจะเป็นใบหงิกใบงอนะคะเป็นการเจริญเติบโตที่ไม่สมบูรณ์ทีนี้เรามาเปิดดูนะคะ เห็นไหมคะ มันจะเป็นลักษณะของเพลี้ยแป้งนะคะ เราก็ใช้น้ำยาที่เราผสมแล้วนะคะ ฉีดลงไปอย่างนี้เลยนะคะ ฉีดไปแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่ามันจะมีน้ำยาล้างจาน มันจะทำให้จับใบนะคะ จะทำให้เพลี้ยแป้งตายนะคะ เพื่อนๆเวลาฉีดนะคะ มันจะชอบอยู่ใต้ใบนะคะ ถ้าเป็นใบมะละกอนะคะ ก็ฉีดไปอย่างนี้ได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นดอกชบานะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ นี่มาดูตรงนี้เห็นไหมคะ มันจะมีเพลี้ยแป้ง เวลาดอกออกมาดอกมันก็จะไม่สวยนะคะ เราก็สามารถฉีดพรมไปอย่างนี้ได้เลย สามารถใช้สูตรนี้ได้เลยนะคะ เนี่ยตรงนี้นะคะ ใต้ใบ ฉีดพรมไปเลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ สูตรกำจัดเพลี้ยแป้งง่ายๆทำได้ภายใน1นาทีนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ชมทุกท่านนะคะวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ